มาดู การผัดกะเพรานะคะ กะเพราแบบไม่ใช้น้ำมันนะคะ ก็จะมีใบกะเพรา พี่หวาจะใช้พริกแห้งนะคะ กระเทียม อกไก่นะคะ ก็จะใช้น้ำข้าวหมากแทนน้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็เตรียมไว้เผื่อไม่พอเนาะ มีเกลือ มี เอ่อ มีน้ำปลานะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ไข่ดาวค่ะ ไข่ดาวพี่หวาจะทำเป็นไข่ดาวน้ำนะคะ รอน้ำเดือด เดี๋ยวจะดาวไข่ก่อนนะคะ ก็จะใช้หม้อเดียวกัน ก็เดี๋ยวดาวไข่เสร็จแล้วก็จะใช้หม้อ พี่หวาจะใช้หม้อแทนกระทะนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการกันนะ น้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ รอจนน้ำเดือดแบบเดือดมากๆอะค่ะ มีมดหรือยังไงดำๆ อ๋อ มีแมลง ให้เขาเดือดฟองขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ ไม่งั้นไข่จะเละแล้วก็ไม่สุกอะค่ะ เดี๋ยวพอก็เต็มที่เขาก็จะยุบลงเองนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ไข่ดาวน้ำแล้ว เทน้ำออกนะคะ เทน้ำออกแล้วก็ตักเอาแต่ไข่นะคะ นี่ไข่ดาวน้ำนะคะ ก็เหมือนไข่ดาวปกติอะค่ะ แต่ว่าไม่มีน้ำมันนะคะ เสร็จแล้วก็มาทำไก่ให้สุกค่ะ เปิดไฟอ่อนๆนะ ปิดฝาไว้ก่อน ใช้หม้อนะคะ แทนกระทะ พอไก่สุกแล้วเราก็ใส่กระเทียม <coughs> ลงไปนะคะ คน ใส่พริกค่ะ พริกแห้งก็หอมดีนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เดี๋ยวจะ ใส่น้ำปลา นิดหน่อย อันนี้น้ำข้าวหมากแทนน้ำตาล น้ำปลานิดเดียว เดี๋ยวจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้จริงๆ อืม น้ำกำลังดีนะคะ คือตอนที่พี่แหววอะ รวนไก่อะ ก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง เพราะว่าไฟแรงก็มันจะไหม้ อืม อร่อยค่ะ ได้ที่แล้วก็ใบกะเพราเลย ใส่ไปเยอะๆ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ อืม ใส่ไปเยอะๆ เดี๋ยวมันก็ยุบค่ะ กะเพราอ่ะ อ่า กลิ่นหอมมาก กะเพราต้องเป็นใบเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกะเพราบ้านนะคะ เลือดลมดีค่ะ ขับลมดีค่ะ ใบกะเพราค่ะ สมุนไพรค่ะ อยากผอมก็ไปจัดการเรื่องอาหารก่อนนะนะคะ จัดการเรื่องอาหาร งดน้ำมัน งดของทอด หวาน กะทิ อ่า เราก็ไปปรับ เรื่องการทำอาหารนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่ได้เปลี่ยนเยอะ กะเพราไข่ดาวเราก็ยังทานได้อยู่ แต่เป็นแบบ ไข่ดาวก็ไม่ต้องน้ำมัน ผัดกะเพราก็ไม่ต้องน้ำมัน เห็นไหมน่ากินมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วจัดใส่จานเรียบร้อยนะคะ กะเพราอกไก่ไข่ดาวน้ำนะคะ ลองไปทำทานดูนะ จะช่วยคุมน้ำหนักได้อะค่ะ